สวัสดีครับ นี่พาทุกท่านมาดู โกนเพิ่ง เอ่อเพิ่งโกนโกนนี่นะครับ นี่ อาจจะ มันโล่นหรือว่าจะได้มหู้นะครับ ออกมาทำรังแถวข้างนอกนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้จะพาทุกท่าน มาชมการ เก็บน้ำผึ้งนะครับ ครั้งแรกของปีนี้นะครับ ว่า จะมีกี่โกนนะครับน้ำผึ้งจะเป็นจะได้พ่อง เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะฮะมีปุ่นน้ำโกนนะครับออกข้างนอกนะครับ อาจจะนะครับ นี่นะครับ เห็นเนาะทุกท่านเห็นครับ นี่ครับ ออกมาติดข้างนอกนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเกิดอย่างขึ้นนะครับ ก็ปีนี้บ่ค่อยได้เน้นต่อใดนะครับก็เลย เข้ามาหลายนะฮะ นะ อย่างนี้นะครับ เปิดแปลงต่อ ข้างบนนะครับเพื่อเข้าบ่เข้า ก็ไปเข้า ต่อที่แปลงฐานนะครับนะ ตอนนี้บ่เข้านะครับปีนี้ครับมัน ลานบินมันบ่มีนะครับ ข้างล่าง เข้านะครับ เอา เรื่องนี้มันดักปิ้งเหีย เสร็จไปหนึ่งลังนะครับ อันนี้ลังเดียว เกือบเต็มถังเลยนะครับ ตัวอ่อนมีนิดหน่อย รังเดียวดุมากๆผม วันนี้เอา ทั้งหมดกัน สามลังนะครับ ได้ เก็บเต็มสองถัง แต่รังที่สาม อ่า รวงผึ้งมันรวงผึ้งมันขาด ตกลงข้างล่างหมดนะครับ ได้ น้ำผึ้งน้อยเดียวนะ เสียหายนะ เพราะไออากาศมันร้อน รังผึ้งมันเลยละลายนะครับ ขาดตกลงพื้นนะครับ เสียหาย เป็นอย่างมากนะครับ เพราะอากาศร้อนเกิน ก็เดี๋ยววันพุธก็มาเก็บให้ใหม่นะครับ ถ้ามีเวลา นะครับ ก็บ่ได้ถ่ายตอน เก็บนะครับ เพราะว่า ผมเก็บคนเดียวนะครับบ่มีคนถ่ายให้ แล้วก็ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ก็ อัปเดตให้ทุกท่านดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เลี้ยงผึ้งโดยไม่ต้องเลี้ยงนะครับ ทุกท่านจะเห็นก็ครับว่า ผึ้งผมนี่เป็นเป็นผึ้งป่าแต้นะครับ อ่าผมแค่ทำรังให้เปิ้นอยู่นะครับ แล้วบ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ ใส่น้ำตาลนะครับ หากินโดยธรรมชาติ เหมือนผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติล้วนๆนะครับ เพียงแต่ว่าเรา ทำรังให้เขาอยู่บ่ได้นะครับ แล้วก็มาเก็บ น้ำผึ้งตอน อ่าเวลาอันเหมาะสมนะครับ หลังจากที่เปิ้น อ่าขยายพันธุ์ ตัวอ่อน เกือบหมดแล้วนะครับเราถึงจะถึงจะมาเก็บนะครับ เป็นการ อ่าเลี้ยงนะครับเลี้ยงเชิงอนุรักษ์นะครับ ก็ผมก็ยังหา คำไหนมา ทดแทนคำว่าเลี้ยงมาได้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงมันต้องให้น้ำให้อาหารให้ หลายๆอย่างนะครับ แต่ของผมนี่ไม่ได้ให้น้ำให้อาหารนะครับ ก็ผมหัวจะห้องจะได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมรู้สึกว่าจะโดนนะครับนี่ นี่นะครับ ทะลุชุดนะครับ โดนหลายมัดนะครับ ทะลุชุด นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มั่นใจนะครับว่าผึ้งผมบ่ใช่ผึ้งเลี้ยงนะครับ เป็นผึ้งป่าธรรมชาติแต้ๆนะครับ เราทำรังให้เพื่อนอยู่บ่ได้นะครับ ก็ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ